ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบเสื้อให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแตนด้านหลังนะครับ และด้านหน้านะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็ดีกันสักหน่อยนะครับซึ่งจากกรณีที่องค์พ่อปู่พญานาคปาริจิตนาคราชนะครับถูกระงับไม่ให้มีการสร้างต่อนะครับเพราะว่าต้องรอการดำเนินการตามกฎหมายก็มี FC หลายคนนะครับเป็นกังวลว่าองค์พ่อปู่พญานาคเนี่ยจะถูกทุบทิ้งหรือไม่ ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีบทความจากน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มมาฝากกับเพื่อนๆกันสักหน่อยนะครับ เพราะทางน้องจักรีเองนะครับคงจะไปรู้อะไรดีๆมาก็เลยมาเขียนบทความนี้ขึ้นนะครับก็ลองมาฟังกันดูนะครับและถ้าฟังจบนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ประเด็น EP 2 พญานาคบ้านกกอก เริ่มเลยดีไหมครับ เดี๋ยวก่อนใครไม่อ่านโพสต์จนจบไม่ถูกหวยนะจ๊ะ เข้าเรื่องเลยไหมโอเคจ้ะ ประเด็นพญานาคนะครับ ผมติดต่อหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักในมุกดาหาร ไปแล้วเมื่อวาน เขาแจ้งว่าตอนนี้พญานาคก็ได้แค่ติดป้ายงดการสร้างไว้ก่อนชะลอเพราะตอนนี้กระแสดราม่าการร้องเรียนกำลังมาแรงรอกระแสเงียบทางหน่วยงานหลวงจะมาดูแลบริหารการต่อ ถามว่าลุงพลเข้าข่ายการฟอกเงินหรือไม่ตอบเลยว่าไม่ เพราะลุงพลนำเงินที่แฟนคลับบริจาคมาด้วยจิตศรัทธาและก็ทำบุญด้วยใจไม่ได้ไปข่มขู่บังคับเอาให้บริจาคการฟอกเงินหรือการนำเงินที่ได้จากการพนันหรือบ่อนแบบผิดกฎหมายนำมาเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายหรือบริสุทธิ์ สำนวนคดีพญานาคไม่หนักพอที่ทางอัยการจะส่งไปฟ้องศาลได้ ทำให้หลายคนดีใจมาก 80% สร้างต่อเพราะพญานาคลุงพลไม่ได้เข้าข่ายการครอบครองพญานาคเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน และก็เงินที่คนบริจาคมามีไม่กี่คนที่ร้องเรียนขอเงินคืนแต่ส่วนมากไม่ขอคืนเพราะทำบุญ ลุงพลนำเงินที่เขาบริจาคมาสร้างพญานาคตามจุดประสงค์จริง ไม่ได้นำเงินไปใช้ในการประโยชน์ส่วนตัวของตนเอง ทำให้พญานาคเป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านกกอกและจังหวัดทำให้มีรายได้เข้ามาในหมู่บ้าน จากคนที่เคยมาขายของที่หน้าบ้านลุงพลแฟนคลับนักท่องเที่ยว ผ่านไปผ่านมาก็แวะถ่าย และอุดหนุนเงินหมุนเวียนเข้าหมู่บ้าน ถ้าวันหนึ่งหลวงดูแลต่อเงิน ก็หมุนเวียนเข้าจังหวัด และทำให้หมู่บ้านเล็กๆเจริญขึ้นทำให้มีคนนำสินค้าโอท็อปมาขายของได้รายได้ จากชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้านเล็กๆ รอแค่ทำไร่ทำนาทำสวนกรีดยาง ก็มาขายของทำให้มีรายได้อยู่กินมากขึ้น สำนวนคดีพญานาคยังไม่ถึงศาลนะครับ แต่ศาลท่านไม่รังแกชาวบ้านคนจนๆบ้านนอก ไม่รู้กฎหมายหรอกนะครับ เพราะอัยการในจังหวัดที่ผมได้ติดต่อสอบถาม เพราะเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพ รอเพียงกระแสดราม่าเงียบ ไม่ต้องกังวลนะครับ มีสิทธิ์ได้เสียค่าปรับนิดหน่อย ตามกฎหมาย แล้วก็ลงบันทึกประจำวัน บันทึกลายนิ้วมือไว้ เพื่อตามกฎหมาย การบุกรุก2งานไม่เข้าข่ายบุกรุกนะครับ เพราะว่าที่ดินแต่ก่อนเคยมีชาวบ้านมาทำโรงรับซื้อน้ำมัน มาแต่ก่อนและติดถนน โทษเบาแค่ปรับ ที่สถานีตำรวจไม่สามารถยื่นศาลได้ ไม้กระถินป่าไม่ได้อยู่ในพรบป่าไม้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้จะมาอธิบายแบบยาวกว่าเดิม อีกวันหลังวันนี้ง่วงแล้ว ฝากติดตามทนายสมเกียรติโรจนวรกมล จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร จักรีแบ่งปันน้ำใจคนไทย และนี่ก็เป็นบทความจากน้องจักรีนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าน้องจักรีเองนะครับ จะได้รับข้อมูลนี้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วย และถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์ยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ